มาชมจ้าสวัสดีค่ะนี่ประตูหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านพอดีหมาก็เลยปิดไว้ไม่ได้เปิดออกไปมันหนาว นี่ค่ะ นี่ก็ นาฬิกาโบราณดังติ้งตองติ้งตองติ้งตองอันนี้ก็ มาตั้งแต่ปีเก้า สี่นี่บ้านนี้ก็จะมีม้าแข่งเยอะนะคะเราก็จะชอบม้า นะคะมีม้าแข่ง อืม มีหมามีคุณแม่สมัยมาปีเก้าศูนย์นะคะ ที่ห้องทำงานคุณพ่อ นี่รถโปรเช่คันแรกของลา เนี่ยค่ะห้องออฟฟิศบ้านนี้ก็จะมีรูปเยอะหน่อยหมาของแม่ ชอบไปโรงเรียนเมลเบิร์นกันมากเนี่ยค่ะ ออฟฟิศของคุณพ่อ เดี๋ยวบนห้องก็จะเบิ่งอีกแค่นึงเพราะว่าอากาศมันไอ ไอ หนาวเลยท่านได้เฮ็ดความสะอาดอยู่แล้วแม่บ้านจะมาเฮ็ดความสะอาดทุกวันจันทร์ให้แม่บ้านทำให้ความสะอาดห้องข้างบนเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิไอโชว์บนบ้านในเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กระจกวิเศษบ้านนี้เยอะหน่อย นะคะนี่ก็สมบัติของอีแม่กระจิกกระจอก อืมนี่ค่ะส่วนบ้านนี้จะ ติดโบราณหน่อยนึงค่ะเพราะว่าเขาชอบสไตล์โบราณนะคะ คุณพ่อกับเจ็ดสิบห้าปีแล้วชอบแบบ โบราณฮีเตอร์เราก็จะเปิดทั่วบ้านเลยค่ะ นี่ค่ะโต๊ะกระแจ๊กโต๊ะโบราณสมบัติเยอะ นี่คือห้อง นั่งเล่นห้องใหญ่นะคะ นี่ก็ บันไดขึ้นไปห้องคุณพ่อคุณแม่ นี่ค่ะ มีบันได นี่ก็กระจกวิเศษ บอกว่าคุณแม่ผอมหรือยัง เอาไอโฟนเก่าให้ก็จะได้ลงคลิป นี่ค่ะห้องสนุกเกอร์ ก่อนลาของแม่จะเป็นนักกีฬาเยอะมากนะคะ บ้านก็จะมีม้าแข่งค่ะก็จะชอบม้านะคะกระจกก็จะลานตา บักลาของแม่นี่เป็นนักสกีตั้งแต่เด็กนะคะ นี่ค่ะรูปก็จะเต็มบ้านเลยมีแต่รูปซ้ายหลาเนี่ยรูปซ้ายเดี่ยวเนี่ยค่ะ รูปซ้ายเดี่ยวนี่ก็เป็นสนุกเกอร์ของเขาสำหรับผู้ใหญ่อีกบ้านหลังนึงก็เป็นของสำหรับปาร์ตี้ของเด็กมีดิสโกเทคก็จะยังเขาญี่ปุ่นนะคะตรงสระว่ายน้ำนะคะ อันนี้ก็ห้องครัวสกปรกเดี๋ยวค่อยดูเนาะ นี่ก็ห้องทานข้าวผู้ดี นะคะสำหรับผู้ดีก็จะมีของสะสมเยอะแล้วก็จะมี พวกหยกซื้อมาจากพม่า พวกนาฬิกาเก่าๆสมบัติเยอะอันนี้ก็ไว้ผิง อ่ะรูปภาพจะเยอะค่ะบ้านนี้ ชอบ ค่ะ ยังไงก็โต๊ะกินตู้ข้าวก็จานสวยๆหลวงพ่อวัดไร่ขิงก็มาปกป้องคุ้มครองรวยๆค่ะ นะคะ สมบัติ จานงามๆสำหรับทานข้าว ของเก่าโบราณ สมบัติ สามสิบกว่าปีมาอยู่ที่นี่ค่ะ สมบัติก็จะเก็บเยอะมาแต่ปี เก้าสิบ นะคะ รูปภาพนี่ก็ เยอะมากนี่ก็สมัยโบราณ นี่ค่ะ นี่ก็จะห้องน้ำข้างล่าง ที่บ้านนี้ก็จะมีห้องน้ำสี่ห้องน้ำ สิบห้องนอน นี่ก็กระจกวิเศษ สำหรับล้างมือนะคะ นี่ก็รูปภาพเยอะบ้านนี้จะรูปภาพเยอะมากค่ะ นี่ก็เป็นตู้เก็บรองเท้าของคุณแม่ คุณแม่ก็จะมานานๆครั้งหนึ่งหกเดือนมาครั้งหนึ่งค่ะ ปกติ จะมาหกเดือนครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็ บันไดขึ้นบ้านห้องบักหลาอีก นี่ก็ มีห้องใต้ดินด้วยนะคะ เก็บไว้นี่ค่ะว่าการลงไปแล้วตกเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีหมูมาสิพาลงไปเบิ้งนะคะห้องใต้ดินเก็บไว้ มีไว้เป็นหมื่นหมื่นขวดค่ะเพราะยายเราชอบไว้สะสม นี่ค่ะ นี่ก็จะบันไดขึ้นแล้วก็ออกไปครัวนู่นยัง สกปรกอยู่เดี๋ยวแม่บ้านมาทำสะอาดแล้วจะถ่ายให้ดูบนบ้านนะคะ กับครัวเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ รูปภาพก็จะแบบราคาแพงมากสมัยโบราณ หลายหมื่นหลายหมื่นหลายหมื่นดอลลาร์ค่ะ พ่อใหญ่ชอบสะสมรูปภาพ แต่นี่รูปภาพของอีแม่สมัยที่มาใหม่ๆสามสิบปีปีเก้าศูนย์ก็ไปซื้ออยู่ที่เชียงรายหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยจำได้แล้วถ้ากรอบก็จะแพงกว่ากว่ารูปอันนี้อีก นะคะ นี่ค่ะเฉพาะข้างล่างนะคะนี่ก็ห้องเก็บของเก็บกระเป๋า อะไรเวลาเราไปเที่ยวใต้บันไดฮีเตอร์ก็จะมีเป็นยี่สิบสามสิบเครื่องเปิดเต็มบ้านก็จะอุ่นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้แม่บ้านมาทำความสะอาดบ้านบนแล้วเดี๋ยวจะโชว์บนบ้านให้ดูเด้อค่ะเด้อ